เสียงเทอร์ไบน์โฮเนเวล เอ จี ที หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ รุ่นปรับปรุงเสียงทุ้มต่ำกังวานตั้งแต่วินาทีที่คันเร่งถูกกดจมจนใบพัดแอร์สตอเตอร์หวีดขึ้นสู่รอบเดินหน้า รถถังหนัก เอ็ม หนึ่ง เอ สอง SEPv สาม น้ำหนักเกิน หกสิบแปด ตันค่อยๆ เคลื่อนออกจากโรงเก็บพร้อมควันไอน้ำอุ่นเหนือช่องระบายตัวถัง ดวงอาทิตย์เช้าเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ลอยต่ำเหนือทะเลทรายยูมารัฐแอริโซนาส่องผ่านกรอบหน้ารูปตัววีที่ตอนนี้เสริมวัสดุ Dorchester อี ยู พี และแผ่นนาโนเซรามิกจนเกิดประกายสีบรอนซ์แดงราวโล่กษัตริย์ ช่างภาพสนามซูมกล้อง แปด เค เข้าไปบนปลายลำกล้อง smoothbore หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม สองร้อยห้าสิบหก ที่ติดเบรกปากลำกล้องดิดสเปอร์ยาว หก นิ้ว และเซ็นเซอร์ เอ ดี แอล มองเห็นคำว่า เอ เอ็ม พี อาร์ อี เอ ดี วาย สลักข้างท่ออย่างภาคภูมิใจนี่คือสัญลักษณ์ว่ากระสุน เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด Advanced Multi Purpose นัดเดียวแต่ปรับโหมดได้ สี่ แบบถูกโหลดอยู่ในตะกร้า Auto Link ด้านท้ายป้อม ปรับได้ทั้งเจาะเกราะระเบิดสัมผัสระเบิดอากาศและเจาะทำลายสิ่งกีดขวางด้วยเวลาเลือกรูปแบบไม่ถึงวินาที ก่อนจะป้อน Data Link เข้ากระสุนผ่านหัวเข็มทองแดงข้างปลอกทันทีที่ปลายนิ้วพลยิงแตะแผงสัมผัส รอบๆลำกล้องมีครีบรีดอุณหภูมิสีเทาเข้มซึ่งช่วยให้หน้าแปลนไม่คดงอแม้ยิงต่อเนื่อง สิบหก นัดภายใน สอง นาที เสียง เตือนตรวจจับเลเซอร์ ดังสั้นๆใน headset ทหารกล้องเนื่องจากเรดาร์ Trophy เอช วี บนหลังป้อมจับลำแสงจำลองจากโดรนฝึกที่สาดฮาร์ดลอคอเข้ามา ระบบคำนวณวิถีกระสุนสกัดขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตร ใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม วินาที ป้อมย่อยด้านซ้ายกระดกหลอดยิงและปล่อยชิ้นโลหะใยทังสเตนความเร็วเหนือเสียงออกไปก่อนหัวรบจรวดทดสอบจะชนกรอบเพียง ยี่สิบ เมตร ประกายไฟวาบกลางอากาศดัง ปัง เบาๆบนพื้นทรายท่ามกลางเสียงฮือฮาของคณะสังเกตการณ์จากกองทัพพันธมิตรเกือบ สิบ ประเทศ ระบบปฏิบัติการของ Trophy รายงานบนจอซึ่งวางตรงหน้าผู้บังคับการว่าการสกัดประสบความสำเร็จโดยความน่าจะเป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ และแนะนำจุดยิงโต้กลับพลบังคับการเพียงลากกรอบสีส้มจากกรุ๊ปไอคอนโดรนบนหน้าจอไปยังกรอบสีน้ำเงินของรถตนเอง ระบบ ซี ซี ไอ ซี เอ็ม โอ เอส เอส เตรียมกำหนดข้อมูลเป้าหมายเพื่อแชร์ให้รถแบรดลีย์และโดรน เอ็ม คิว หนึ่ง ในเครือข่าย Mesh ทันทีโดยไม่ต้องตะโกนข้ามวิทยุแบบเก่า พลยิงหันตาไปยังช่องเล็ง ไอ เอฟ แอล ไอ อาร์ Gen สาม ละลายพื้นหลังร้อนจัด สี่สิบห้า องศาเซลเซียสจนดูราวผืนผ้าใบสีดำเหลือเพียงภาพเงาเป้าหมายทรงเตี้ยซึ่งระบบ เอ ไอ แยกวัตถุระบุว่าเป็น เอ็ม บี ที Class Range สองพันเก้าร้อยหกสิบ เมตร Closing Speed สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปากกล้องปรับโฟกัสอัตโนมัติให้ขอบรูปรางตีนตะขาบคมกริบเหมือนวาด มือขวาพลยิงแตะแผง เอ เอ็ม พี มากกว่า พี ดี เปลี่ยนกระสุนจากแบบระเบิดอากาศเป็นแบบระเบิดสัมผัส แล้วเอียงนิ้วลงปุ่ม เลสบวกสอบ เพื่อให้เครื่องคำนวณเส้นโค้งเมื่อสัญลักษณ์กากบาทเรืองสีเขียวซ้อนกับเป้าหมาย กล้ามเนื้อความจำของมือซ้ายกดไก บูม หนึ่งครั้งเสียง เอ็ม สองร้อยห้าสิบหก กระแทกอากาศจนคลื่นกระแทกสะเทือนหน้าอกนักข่าวที่ยืนหลังแนว safety กระสุนเจาะทังสเตน เอ็ม แปด สอง เก้า เอ สี่ พ่นแก๊สขาวบางลอยจากหน้าปากแคร็กสไนเดอร์ ลำกล้อง recoil หลังกระดกเพียง สอง นิ้วก่อนซับแรงสะเทือนหมด เสียงคำรามสั้นๆ ด้านปลายทางและฝุ่นทรายพวยพุ่งราวก๊าซระเบิดบนกรอบเป้าจำลอง เศษโลหะหนักสาดกระจายช่างกล้องจอ สี่ เค ซูมเข้าเห็นรูวงรีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตร ตรงตำแหน่งปืนรองเป๊ะ ร้อยเมตร ถัดมาฝุ่นยังลอยฟุ้งไม่ทันจาง เครื่องคำนวณโชว์ค่าความเบี่ยง ศูนย์ ศูนย์จุดสองเจ็ด มิลในมุมลมขวา สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีม supply หลังแนวฝึกในเต็นท์ command log in แผง วี เอช เอ็ม เอส Vehicle Health Management System เช็คกราฟความดันน้ำมันเครื่องหลังการยิงต่อเนื่อง สิบแปด นัด พบว่าตัวเลขยังคงต่ำกว่าเส้นเตือนสีเหลืองอย่างสบายเพราะระบบหล่อเย็นหมุนเวียนไกลคูลเลอร์ชนิด Alpha Acu ทั้งหมดเป็นผลจากชุดอัปเกรด เซปุ ที่ออกแบบร่วมกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนและ จี ดี แอล เอส ทำให้ เอ็ม ที บี เอฟ เพิ่มขึ้น สี่ร้อย ชั่วโมงในรอบปฏิบัติการ สอง ปีล่าสุด ทันทีที่ค่ารอบหมุนเพลากังหันตกต่ำ ระบบ ยู เอ เอ พี ยู ห้าสิบ กิโลวัตต์ก็สลับเข้าโหมดเงียบโดยอัตโนมัติ เพื่อจ่ายไฟให้เรดาร์ Trophy เอช วี กล้อง ไอ เอฟ แอล ไอ อาร์ และแอร์ภายในห้องลูกเรือโดยไม่ต้องสตาร์ทเทอร์ไบน์หลัก ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง เจ พี แปด วันหนึ่งเกือบ สองร้อย ลิตร ในภารกิจเฝ้าซุ่ม พลขับซึ่งสวมหมวก ไอ วี เอ เอส Gen สอง เห็นภาพข้อมูลความเร็วมุมลาดเขาและแผนที่ สาม มิติ เอ อาร์ ซ้อนบนโลกจริงขณะค่อยๆ เคลื่อนตัวการตัดขอบ Resolution สูง สิบสี่ สี่สิบ พี ทำให้เขามองออกหน้าช่อง Periscope ขนาดเล็กได้ราวกับเปิดกระจกบานใหญ่ ฟังก์ชันหมุดเส้นทาง Nav Sync นำทาง Stingray ยู เอ วี คู่ฝูงที่บินระดับเพดาน สามร้อย เมตร ทางขวาให้เคลื่อนล้อไปพร้อมๆกันโดยแทบไม่ต้องสนวิทยุเสียงหึ่งเบาๆของพรปโดรนดังผ่านช่องป้อมพลยิงราวแมลงหวี่ กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงออเคสตราของเซ็นเซอร์สนามรบยุคเครือข่าย อุณหภูมิภายนอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนแตะ สี่สิบหก องศาเซลเซียส แต่ระบบปรับอากาศวงจรคู่แยก ห้องเก็บกระสุนยังรักษาอุณหภูมิภายใน สิบเก้า องศาเซลเซียส ได้อย่างปิดขอบรางตีนตะขาบ เอช ดี Loop ใหม่แบบ Low Vibration ช่วยให้เสียงพื้นตัวรถลดลงกว่า เก้า เดซิเบล เมื่อเทียบรุ่น ซี พี วี สอง วิศวกรทดสอบบันทึกค่าเร่ง G ที่พื้นป้อมเหลือไม่เกิน ศูนย์จุดหกห้า กรัมเมื่อขึ้นสันทรายสูง สอง เมตร จอนพลบังคับการหัวเราะว่า นุ่มกว่ารถบัสบางคัน ในมิติราคาตัวเลข สิบสองจุดสอง ล้านดอลลาร์สำหรับ ซี พี วี สาม ไม่เอี่ยมอาจไม่เบาแต่ค่า retrofit ต่อต่อกราว หกถึงเจ็ด ล้านช่วยต่ออายุ ซี พี วี สอง เก่าอีก สอง ทศวรรษกองทัพสหรัฐตั้งเป้า ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คันภายในปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนชาติพันธมิตรสามารถเลือกแพ็ค International Kit ที่หั่นออกบางโมดูลแพงเช่นชุด Trophy หรือ ไอ เอฟ แอล ไอ อาร์ คู่แล้วคงเพียงระบบ Fire Control เอ เอ็ม พี ทำให้ราคาร่วงเหลือราว เก้า ล้านภายใต้ข้อตกลง เอฟ เอ็ม เอส นับว่าคุ้มค่ากับสมรรถนะคอมพิวเตอร์ติดปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ยิงได้ทั้งเป้าเบา เป้าหนักและเป้าบินต่ำในกระสุนนัดเดียว บทเรียนสำคัญสำหรับไทยคือแนวคิด พลังงานสำรองบวกเซ็นเซอร์เยอะบวกอาวุธอเนกประสงค์ ข้อมูลการสึกหรอจริงตลอด สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ของ ซี พี วี สาม ถูกดึงเข้าสู่ Cloud Army Vantage เพื่อ train โมเดล เอ ไอ ป้องกัน downtime ล่วงหน้า นี่เป็นจุดที่กองทัพบกไทยกำลังจับมือมหาวิทยาลัยในประเทศพัฒนากล่อง วี เอช เอ็ม เอส Lite ให้กับ วี ที สี่ และ Shadow Elephant ในเฟสต่อไป นอกจากนี้แนวทางจ่ายไฟโดรนผ่าน ยู เอ เอ พี ยู ทำให้รถถังกลายเป็น สถานีชาร์จบินได้ ซึ่งเหมาะกับภัยพิบัติแบบน้ำท่วมในอาเซียนพอดี